ายบัวบานนะครับอุ้ย เอาดูนะครับ บัวบานไปเห็นวัวนะท่านผู้ชม เจออะไรเนี่ย เจอวัวครับพี่น้อง บัวบานกลัววัว อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเบรกก่อน ฮะอู้เพลื่นไหม แต่ว่าจะเอาคอร์ปรับสร้างเหรอ สวัสดีครับพบกับเราช่อง พลายบัวบานนะครับอุ้ย อู้ เฮ้ยไปเดินหารถพ่อลูก นี่พาบัวบาน จ็อกกิ้งนะครับบัวบาน เอาดูนะครับ บัวบานไปเห็นวัวนะท่านผู้ชม กลับบ้าน <laughs> อย่างงัว บัวบานกลัววัวครับ อย่าเก่งเด้ออย่าเก่งเด้อ อุ้ย อุ้ย มีหมาด้วยฮะ อันนี้อะไร มีทองเหรอ อันนั้นมีตังอันนั้นมีทอง หมากัดสั่งกัดเด้อ องครักษ์ครับ องครักษ์น้องบัวบานนะ เนี่ย เต็มเลยฮะ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เอาแค่ช้างเดินนะครับ แต่ว่าเอา สุนัขเดินด้วย องครักษ์ ผมว่าเขาจะเริ่มรักกันแล้วนะครับ เขาเริ่มรักกันแล้วเริ่มคุ้นกันแล้ว แต่เมื่อวานน่ะ <laughs> ไอ้ตัวนั้นโดนเหยียบหาง โดนบัวบานเหยียบหางนะฮะโอ้ร้องเสียงหลงเลย เจออะไรเนี่ย เจอวัวครับพี่น้อง บัวบานกลัววัว อย่างงัว อย่างัว เอ้า ไม่ใช่เลี้ยงงัวสองตัวทำบ่ โอ้มีหลายตัวอยู่นะครับ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเบรกก่อน เดี๋ยวถ้าเขาวิ่งนะมันจะย่ามนะครับผม นี่ก็ สรุปแล้ว พา ช้างมาเดินหรือพาหมามาเดิน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคู่อริครับ โอ้นี่คู่อริน้องบัวบานนะ ไปหาน้องบัวบานทั้งสองเชือกนี่ ชนกันจนงาเลือดนะฮะ จะทองคำหรือว่าจะทองแท่งไปหานี่ งาเลือดหมดครับ เจอบัวบานเอาจริงนะ เสียบจริงนะผู้ชม ไม่ใช่เสียบธรรมดานะ แต่ว่าถ้าปล่อยให้พี่เขาทำเนี่ย สู้เขาไม่ได้หรอกนะครับ นานจะได้พาเขาออกกำลังกายครับ คนก็ออกกำลังกายด้วย ปกติผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ตาม ดากน้องบัวบานครับ แต่วันนี้ ลองเดินเอาบ้าง ปรากฏว่าร้อน ร้อน นี่เดินยังไม่ถึงครึ่งทางเลย อันนี้จะเดินอ้อมบ้านน้องดาวครับผูกไป จะเข้านอนแล้วอันนี้ก็ ประมาณบ่าย จะได้ยิน
ยังเดี๋ยวนี้ ร้อนหางเจ้าของ
ร้อนน่าจะคอ เดินขาอ่อน อยู่ดีก็เดินขาอ่อนฮะ หลอนห่างตัวเองครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยน้องบัวบานผมนี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมี พี่ โอมีน้องบัวตูมบัวลอย บัวหลวง เขาดูแลเราอยู่ น้องๆหมาก็ทำการ สำรวจครับ ความปลอดภัยให้กับบัวบาน มากับบัวบานไม่ต้องกลัวครับ นะอื้อแล้ว เพราะว่าบัวบานเคลียร์ทางให้ นี่เรามาดู ช้างตาแก้วครับ อยู่ไหมไม่อยู่ ช้างตาแก้วครับ เนี่ยถ้ามากับผมนะ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ถ้ามากับผมเนี่ยโอ้โห สวิตสวายแบบ สุดยอดท่านผู้ชม แบบ ปวดหัวถ้ามากับผมเนี่ย มากับผมเนี่ยเอาไม่อยู่อะ ไม่ใช่เอาไม่อยู่นะครับคือเขาไม่นิ่งขนาดนี้ เขาจะออกลายครับเขาจะออกแบบเป็นบัวบาน 100% ฮะอันนี้เป็นบัวบานประมาณ 50% บัวบาน 50% แล้วเนี่ย ตั้งแต่ได้ปลอกคอสีแดงมานะครับ โอเคขึ้นนะผมว่า ท่านผู้ชมมีปลอกคอสีอะไรที่มันแจ่มๆนะครับส่งให้บัวบานใส่ได้นะครับ จะใส่ทุกสีเลย <laughs> สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีฟ้าสีส้มอะไรก็ส่งมาได้เลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เจอมาลูก ว่าจะเอาน้องบัวบานเล่นน้ำนะครับแต่ผลปรากฏว่า มีช้างแล้วก็มีควายอยู่ครับ โอ้โหฝูงมาเริ่มเลย โอ้มีแฟนเจ๊ไพบูลย์นะท่านผู้ชม โอ้โห หัวตู้บัวลอยเคลียร์ทาง หัวตู้บัวลอยเคลียร์ ไปแล้วครับสั่งให้ลูกกระจอกเราไปเคลียร์แล้วเฮ้ยไปจริงเว้ย ไปเคลียร์จริงนะ ท่านผู้ชมดูอ่ะ โอ้โห แฟนของ แม่ไพบูลย์นะครับ เห็นไหม ยืนอย่างเท่เลย หาน้องดาวกันนะ ไอ้หลงไอ้หลง เอ๊ะแต่ว่า ไอ้แดงไม่มาเนี่ยฮะไอ้บัวแดง ปกติจะมีไอ้บัวแดงนะ
บัวบานนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ไอ้บัวแดงไม่มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องดาวครับ น้องดาวกลัวครับ น้องดาวกลัวครับ กลัวบัวบานครับ เอ้ย เก่งบ่เอ้ย ฮะอู้เพลื่นไหม แต่ว่าจะเอาขอนมาปราบสร้างเหรอ จะเอาขอนปอนมาปราบสร้างนะ
โอ้แม่นมาถอกรักนี่
เอา ขอนปอนมาตอกลัก
โอ้บ้านกูเด็กกระดิ่งงามใช่ไหม
เออ เออ
กระดิ่งอะไรกระดิ่งระฆังดัง
เอา
เสียงกังวานอย่างดีด้วยนี่
เอา ดูครับ
เป็นล้านใช่ไหมนี่ครับ
เป็นล้านเลย
กระดิ่งตัวนี้เป็นล้านแน่นี่ตีละมูลค่าอู้
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ทำอะไรลูก อย่าคิดไม่ดีไม่ซื่อนะ
เออ นี่บัวบาน
อ้วนคัก
มา
อ้วนคักเลยว่ะหนัง
ฆ่าน้องดาวนะครับเมื่อกี้
มากล้าน้องดาว ก็ไปย้ำมิ่งสิมิ่งกวนแห้งเด้อมิ่งอ่ะ
<laughs>
อ๋อลืมพอมึง
ได้เวลากลับบ้านแล้วท่านผู้ชม ไปแทงกับพี่เดือนมานะครับ เล่นกันแบบ แรงมากเลย กลัวเขาโตไป ทำกันอยู่นะเพราะว่า บัวบานเนี่ยนิสัยแบบ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะกวนประสาทนะครับ แบบว่า ชอบหาเรื่องเขาอะไรประมาณนี้ อนาคตมีแน่นอนครับยังไงอนาคต น้องบัวบานเนี่ยก็ ทำเพื่อนแน่นอน ครับยังไงก็ต้องมีทำแน่นอน ถามคุณตาแล้วคุณตาบอกไม่เหลือ ถามใครใครก็บอกไม่เหลือพี่เล็กก็บอกว่าไม่เหลือยังไงก็ทำแน่นอน เพราะว่าช้างที่จะทำกันเนี่ย ครับถ้าดูตั้งแต่เล็กเนี่ยขนาดนี้ โตไปสุดยอดเลยโดยเฉพาะถ้าเขาจะผสมพันธุ์ แล้ว เขาไม่ได้ผสมพันธุ์ เขาจะแทงตัวเมียเลยนะครับ จะสังเกตว่าเวลามีน้องปีใหม่ หรือช้างเชือกไหนมาเนี่ย มาเล่นกับเขาเนี่ย เขาจะข่มเหง เขาจะแทง ให้ช้างเขายอมนะ เอา ผู้สาวร้องหาครับ ผู้สาวร้องหาบัวบาน ถึงบ้านแล้ว เอา มีการรอพ่อเองนะครับ โอ้ตูดสวยเชียว เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม จะพาน้องไปเล่นน้ำนะครับแต่ว่า ไม่ได้เล่นนะฮะ โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจครับผม สวัสดีครับ